สวัสดีค่ะครูหญิงนะคะ ก็กลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหญิงก็จะมาสอนสรุปกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ จากการเรียนการสอนออนไลน์ผ่าน DLTV นะคะ ก่อนอื่นมารู้จักคำว่าการสื่อสารก่อนนะคะ การสื่อสารคือการที่คนเรานะคะต้องการบอกความคิดความรู้สึกหรือว่าความต้องการของเรานะคะ ให้บุคคลอื่นรับรู้นะคะ โดยผู้ที่ ผู้ที่เป็นผู้พูดหรือผู้บอกความต้องการเนี่ยเขาจะเรียกว่าผู้ส่งสารนะคะ และผู้ฟังหรือผู้ที่ ได้รับความคิดความต้องการของเราเนี่ยจะเรียกว่าผู้รับสารนะคะ การสื่อสารนะคะ เราจะสามารถแบ่งออกได้เป็น2แบบนะคะ คือการสื่อสารทางเดียวกับการสื่อสารแบบ2ทางนะคะ การสื่อสารทางเดียวก็อย่างเช่น การที่เราเนี่ย ส่งสารของเราไปอย่างเดียวนะคะ โดยที่ไม่มีการโต้ตอบกลับมา แต่การสื่อสารแบบสองทางเนี่ยก็จะเป็นการสื่อสารที่เมื่อเราเนี่ยพูดความคิดความรู้สึกความต้องการไปเนี่ยเราก็จะได้รับ สารนั้นกลับมาหรือว่ามีคนเนี่ยโต้ตอบสารต่างๆกลับมานะคะ ซึ่งการสื่อสารแบบสองทางเนี่ยเราก็จะมีผู้พูดกับผู้ฟังใช่ไหมคะหรือเรียกอย่างหนึ่งก็คือผู้ส่งสารหรือว่าผู้รับสารนั่นเองนะคะ การสื่อสารในอดีตนะคะ มีวิวัฒนาการการสื่อสารมาอย่างยาวนานเลยนะคะ โดยเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าในอดีตเนี้ยเรายังไม่มีภาษาพูดเหมือนกับหรือว่าภาษาเขียนเหมือนกับในปัจจุบันนะคะ ในสมัยก่อนอาจจะใช้การแสดงท่าทางต่างๆใช่ไหมคะ เพื่อเป็นการสื่อสาร ยกตัวอย่างเช่นจาก DLTV นะคะ คุณครูเขาก็จะทำท่านี้ เพื่อเป็นการสื่อสารบางอย่าง เด็กๆก็จะสามารถรับรู้ได้ใช่ไหมคะว่าท่าทางลักษณะนี้ก็คือการแสดงความรักใช่ไหมคะอันนี้ก็จะเป็นการสื่อสารโดยใช้ภาษาทางกายนะคะ ซึ่งก็เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งเหมือนกัน ใช่ไหมคะ นอกจากนี้คะยังมีการสื่อสารอีกมากมายเลยอย่างเช่น การทำท่าแบบนี้ ก็อาจจะแสดงถึงอาการปวดท้องใช่ไหมคะ เหมือนอย่างในที่คุณครูใน DLTV สอนใช่ไหมคะ เห็นไหมคะว่าการสื่อสารเนี่ย อาจจะไม่ใช่แค่การใช้ภาษาอย่างเดียว อาจจะเป็นการแสดงท่าทางต่างๆใช่ไหมคะ หรือว่าในอดีตเนี่ยยังมีการสื่อสารต่างๆมากมายเลย ยกตัวอย่างเช่น ใน ภาพแรกนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบมานิดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นในภาพแรกเนี้ยจะเป็นการสื่อสารโดยการตีกลองให้สัญญาณใช่ไหมคะอาจจะเหมือนว่าถ้าเราเนี่ยเห็นว่ามีอันตรายต่างๆเนี่ยก็อาจจะตีกลองเพื่อเป็นการส่งสัญญาณว่ามีอันตรายเกิดขึ้นเพื่อให้ชาวบ้านนะคะรับรู้ว่ามีอันตรายแล้วก็ช่วยกัน ป้องกันตนเองหรือว่าไปต่อสู้กับศัตรูใช่ไหมคะส่วนภาพนี้นะคะเป็นการส่งเสียงต่อเป็นทอดๆนะคะก็เป็นการสื่อสารในอดีตอย่างหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นการสื่อสารด้วยสัญญาณควัน อย่างเช่นซึ่งอาจจะพบในพวกชนเผ่าต่างๆใช่ไหมคะหรือว่า บางอย่างเนี่ยอย่างเช่นบางเหตุการณ์เราไปติดเกาะใช่ไหมคะเราติดเกาะเราไม่มีคนช่วยเหลือเราเลยเราอยากจะบอกให้ผู้อื่นทราบว่าเราติดเกาะตรงนี้อยู่เราก็อาจจะใช้การสื่อสารด้วยสัญญาณควันจุดไฟเพื่อให้เกิดควันไฟนะคะแล้วก็บ่งบอกเมื่อคนอื่นเนี่ยเห็นควันไฟก็อาจจะทราบได้ว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเขาก็จะมาช่วยเหลือเราอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการสื่อสารโดยใช้ควันไฟนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการสื่อสารในอดีต การสื่อสารในอดีตนะคะ ยังไม่ได้มีเพียงเท่านี้อย่างเช่นภาพนี้นะคะคือภาพนกพิราบนะคะก็เป็นการสื่อสารโดยใช้นกพิราบเนี่ย เราก็เขียนจดหมายเขียนข้อความเนี่ยแล้วก็ม้วนม้วนม้วนแล้วก็ผูกไว้ที่ขาของนกพิราบใช่ไหมคะแล้วก็ส่งนกพิราบเนี่ยไปยังผู้รับสารอันนี้ก็เป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งเหมือนกันโดยใช้นกพิราบหรือว่าอันนี้จะเป็นม้าเร็วนะคะโดยในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีโทรศัพท์หรือว่าไม่มีพวกไปรษณีย์ส่งจดหมายใช่ไหมคะ การที่จะส่งจดหมายเนี่ยเราก็ต้องการความรวดเร็วในการส่งเพื่อจะได้ส่งข่าวไปถึงผู้รับสารใช่ไหมคะเขาก็ใช้ม้าเร็วเพราะว่าม้าเนี่ยเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็วก็จะให้ส่งจดหมายเนี่ยจากต้นทางจากผู้ส่งสารไปยังผู้รับสารได้เร็วขึ้นก็จะทำให้เกิดการสื่อสารต่างๆใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างการสื่อสารในอดีตนะคะ ต่อมาในปัจจุบันก็เริ่มมีการเขียนจดหมายกันขึ้นใช่ไหมคะ การเขียนจดหมายเนี่ย เราสามารถแบ่งออกได้เป็น3แบบนะคะก็คือจดหมายส่วนตัวจดหมาย ลาป่วยนะคะแล้วก็จดหมายลากิจนะคะโดยจดหมายส่วนตัวเนี่ยก็คือจดหมายที่เราเนี่ยต้องการสื่อสาร กับบุคคลอื่นใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นพ่อแม่หรือว่าญาติๆของเราเพื่อนของเราใช่ไหมคะ การเขียนจดหมายส่วนตัวเนี่ยเราก็ต้องใช้ภาษาที่สุภาพแล้วก็ไม่เคร่งครัดในภาษามากเกินไปนะคะแต่ก็ต้องคำนึงถึงความเหมาะสมด้วยอยู่ดีนะคะ ต่อไปเป็นจดหมายลากิจนะคะ จดหมายลากิจเนี่ยคนลาเนี่ยจะเขียนเองนะคะ แต่ว่าจดหมายลากิจก็คือจดหมายที่เราเนี่ยส่งให้กับคุณครูของพวกเราใช่ไหมคะ เพื่อจะบอกคุณครูว่าเราเนี่ยต้องการหยุดเรียน เพราะเราเนี่ย ต้องไปธุระที่ใดที่หนึ่งใช่ไหมคะ จดหมายลากิจเนี่ยก็ต้องเขียนก่อนที่เราจะหยุดเรียนนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งให้ครูทราบล่วงหน้าก่อนนะคะ จดหมายลากิจก็ต้องมีคำรับรองหรือว่ามีลายเซ็นของผู้ปกครองด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่เราลาเนี่ยเป็นเรื่องจริง ต่อไปเป็นจดหมายลาป่วยนะคะ จดหมายลาป่วยเนี่ยก็ เขียนเองเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ต้องมีคำรับรองจากผู้ปกครองเช่นเดียวกัน แต่จดหมายลาป่วยเนี่ยเราจะนำมาส่งกับคุณครูประจำชั้น ในวันที่เราเนี่ยกลับมาเรียนวันแรกนะคะ เพราะเราจะไม่ทราบล่วงหน้าว่าเราจะป่วยใช่ไหมคะ เราก็ต้อง ไปพักผ่อนให้หายป่วยก่อน แล้วก็เมื่อหายป่วยก็เขียนจดหมายลาป่วย เสร็จแล้วก็นำกลับมาส่งคุณครูประจำชั้นในวันที่เรากลับมาเรียนตามปกติค่ะ สำหรับการเขียนจดหมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจดหมายส่วนตัว จดหมายลากิจ หรือว่าจดหมายลาป่วยนะคะ เราก็ต้องเขียนนะคะ โดยใช้ กระดาษและซองจดหมายที่สะอาดไม่ยับนะคะ เพื่อให้จดหมายเราเนี่ยน่าเปิดอ่านมากขึ้นนะคะ แล้วก็การเขียนจดหมายเนี่ยเราก็ต้องอย่างที่บอกไปนะคะ ต้องใช้ภาษาที่สุภาพ เหมาะกับผู้รับ โดยเราต้องคำนึงว่าเราต้องคิดว่าผู้รับเนี่ยเป็นใคร เป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นญาติผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นคุณครูนะคะ แล้วก็ต้องมีการจ่าหน้าซองให้ถูกต้องและชัดเจนนะคะ เพราะว่าเวลาเราส่งจดหมายเนี่ย เราต้องส่งให้กับ บุรุษไปรษณีย์นะคะ บุรุษไปรษณีย์เนี่ยก็จะดูว่าเราเนี่ยเขียนจดหมายถึงใคร เขาก็จะนำไปส่งตามที่อยู่นั้น แต่ถ้าเราเนี่ยเขียนไม่ชัดเจน เขาก็จะนำไปส่งเราไม่ถูกต้องนะคะ และเขาก็อาจจะ ส่งจดหมายของเราเนี่ยกลับคืนมาที่เรานะคะ และการเขียนจดหมายเนี่ยยังต้องติดนะคะไปรษณียากรหรือว่าสแตมป์อากรนะคะ ไว้ที่มุมขวาด้านบนนะคะ โดยจะต้องติดให้ครบตามราคาที่กำหนดนะคะ เพื่อที่บุรุษไปรษณีย์เนี่ยจะได้ส่งจดหมายให้เราได้ รูปแบบการเขียนจดหมายนะคะ เรามาดูการเขียนจดหมายถึงผู้ใหญ่นะคะ การเขียนจดหมายถึงผู้ใหญ่นะคะ ในหน้าจดหมายในเนื้อหาจดหมายของเรานะคะ ด้านบนมุมขวานะคะ จะต้องเขียนที่อยู่นะคะ ที่อยู่แล้วก็ตรงกลางหน้ากระดาษเขียนวันเดือนปีที่เราเขียนจดหมายนะคะ แล้วก็ ถัดมาด้านหน้านะคะจะต้องมีคำขึ้นต้น โดยคำขึ้นต้นนะคะถ้าเราเขียนจดหมายถึงคุณครูเราจะต้องเขียนว่าเรียนคุณครูที่เคารพนะคะแต่ถ้าเราเนี่ยเขียนถึง ผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่ของเราก็จะใช้คำว่ากราบเท้ายกตัวอย่างเช่นกราบเท้า คุณพ่อคุณแม่ที่เคารพอะไรอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็จะเป็นใจความเนื้อหาจดหมายของเรานะคะและจะต้องมีคำลงท้ายด้วยนะคะ โดยส่วนใหญ่คำลงท้ายนะคะจะใช้คำว่าด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะยกเว้นแต่ว่าเป็นจดหมายที่เราเขียนถึงเพื่อนเนี่ยเราก็ต้องเลือกใช้คำที่เหมาะสมนะคะจากนั้นก็ต้องลงชื่อผู้เขียนด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างจดหมายที่เราเขียนถึงผู้ใหญ่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นจดหมายลาป่วยนะคะก็อย่างเห็นไหมคะว่าจะมีชื่อที่อยู่ผู้เขียนวันที่คำขึ้นต้น เนื้อหาข้อความนะคะคำลงท้ายชื่อ และก็ถ้าเป็นจดหมายลากิจหรือว่าจดหมายลาป่วยนะคะจะต้องมีคำรับรองจากผู้ปกครองหรือพ่อแม่ของเรานะคะ โดยเขียนว่าขอรับรองว่าเป็นความจริงแล้วก็ลงชื่อผู้ปกครองของเรานะคะ และเราจะต้องพับจดหมายที่เราเขียนเสร็จแล้วเนี่ยพับให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปใส่ในซองจดหมายนะคะโดยซองจดหมายเนี่ยก็ต้องมีชื่อและที่อยู่ผู้รับนะคะโดยต้องเขียนให้ชัดเจนนะคะแล้วก็มีชื่อที่อยู่ผู้ฝากอยู่ตรงมุมด้านขวา ส่วนมุมด้านซ้ายนะคะจะต้องติดไปรษณียากรนะคะโดยสามารถซื้อได้ตาม ที่ทำการไปรษณีย์อย่างเงี้ยหรือตามร้านค้าบางร้านก็ยังมีขายอยู่นะคะโดยต้องติดให้ครบตามราคาที่กำหนด นอกจากนี้นะคะการสื่อสารเนี่ยที่เป็นการสื่อสารทางจดหมายแล้วใช่ไหมคะยังมีการสื่อสารโดยใช้ อะไรเอ่ย เป็นโทรทัศน์นะคะใช่ไหมคะหรือที่เด็กๆบางคนเรียกว่าทีวีใช่ไหมคะ การสื่อสารโดยใช้โทรทัศน์เนี่ยเราก็จะดูภาพและเสียงที่ถูกส่งผ่านมายังโทรทัศน์แต่เราเนี่ยจะไม่สามารถสนทนาหรือว่าพูดอะไรกลับไปยังโทรทัศน์ได้ใช่ไหมคะจึงเรียกว่าเป็นการสื่อสารทางเดียวนะคะ ส่วนภาพนี้นะคะเป็นการสื่อสารโดยใช้ วิทยุนะคะโดยวิทยุเนี่ยก็เป็นการสื่อสารทางเดียวเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเนี่ยไม่สามารถพูดหรือว่าสนทนาโต้ตอบไปยังวิทยุนั้นได้นะคะโดยคนนะคะที่เปิดวิทยุให้เราเนี่ยจะเรียกว่าดีเจ ซึ่งดีเจนะคะก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่เด็กๆเนี่ยก็ที่เด็กๆหลายคนเลยให้ความสนใจนะคะจากที่คุณครูเนี่ยเคยสอนเด็กในห้องเนี่ยเด็กๆก็จะ ตื่นเต้นกับอาชีพนี้มากนะคะ แต่คนที่ทำอาชีพเป็นดีเจเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องพูดเก่งแล้วก็พูดเป็นนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการสื่อสารโดยใช้คอมพิวเตอร์นะคะ คอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีพวก แอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมต่างๆเนี่ยที่ทำให้เราเนี่ยสามารถสื่อสารกับบุคคลอื่นได้นะคะ โดยคอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการช่วยในการสื่อสารนะคะ คอมพิวเตอร์เนี่ยก็เป็นการสื่อสารแบบ2ทาง เพราะว่าเราเนี่ยสามารถสนทนาโต้ตอบกับผู้ส่งสารหรือว่าผู้สนทนาอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะ และสุดท้ายที่เราใช้กันบ่อยมากเลยก็คือการสื่อสารโดยใช้โทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์เนี่ยก็เป็นการสื่อสารแบบ2ทางเหมือนกัน เพราะว่าเราเนี่ยสามารถสนทนาโต้ตอบกับอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะ แต่ว่าการสื่อสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารโดยใช้โทรทัศน์นะคะ หรือว่าคอมพิวเตอร์ หรือว่า โทรศัพท์เนี่ยก็จะต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการสื่อสารยกตัวอย่างเช่น ใช้ ไฟใช่ไหมคะ เพราะว่าใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์แบบเนี้ยเราจะโทรได้เราก็ต้องอย่างเช่น โทรศัพท์มือถือที่เราใช้จะใช้ได้ก็ต้องชาร์จแบตชาร์จไฟฟ้าใช่ไหมคะ เราก็ต้องจ่ายค่าใช้ไฟฟ้าในส่วนนี้ หรือการใช้คอมหรือว่าใช้โทรทัศน์เนี่ยเราก็ต้องเสียบปลั๊กไฟนะคะ เพื่อให้เครื่องคอมพิวเตอร์หรือเครื่องโทรทัศน์เนี่ยเปิดใช้งานได้ ก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการใช้ไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราเนี่ย ใช้เครื่องมือสื่อสารในการสื่อสารสิ่งต่างๆเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงประโยชน์และโทษของการสื่อสารด้วยนะคะ อย่างเช่นโทษอย่างที่กล่าวไปก็คือถ้าเราเนี่ยใช้เครื่องมือสื่อสารมากเกินไป ก็อาจจะทำให้เสียค่าใช้จ่ายมากเกินไปใช่ไหมคะ เงินที่เรามีหรือเงินของพ่อแม่เราเนี่ยก็อาจจะหมดไปได้นะคะ หรือว่าถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์โทรศัพท์ หรือว่าโทรทัศน์มากเกินไปเนี่ยใช้สายตาดูมากเกินไป ก็อาจทำให้เกิดผลเสียต่อสายตาเราได้นะคะ คนที่ใช้สายตามากๆเนี่ยก็อาจจะเจ็บตาแสบตาหรือถ้าเป็นหนักๆเลยก็อาจจะตาบอดได้เลยใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นอันตรายของการใช้เครื่องมือสื่อสารที่มากเกินไปนะคะ แล้วก็การที่เราเนี่ยพูดหรือว่าสื่อสารอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพูดกับเพื่อนปากเปล่า หรือว่าพูดโดยใช้เครื่องมือต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์ผ่านอินเทอร์เน็ตต่างๆเนี่ยเราก็ต้องใช้คำที่สุภาพเหมาะสมนะคะ ไม่ใช้คำหยาบนะคะ เพื่อเป็นการสื่อสารอย่างถูกวิธีนะคะ สำหรับการสรุปนะคะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะครูหญิงก็ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปนะคะครูหญิงจะมาสอนสรุปแล้วก็สอนการบ้านวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษค่ะ และเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ